สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่คลอง 11 หนองเสือปทุมธานีของเรานี่เองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งหมด 1 ไร่นะคะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินนะคะ 36 เมตรนะคะ ลึกประมาณ 44.5 เมตรนะคะ จะให้ลูกค้าชมบรรยากาศในแปลงที่ดิน ที่เรา clearing แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก EP ที่แล้วนะคะคือ EP 2 นะคะ เรายังไม่ได้ clearing นะคะ บรรยากาศในแปลงที่ดิน อันนี้คือ EP 4 นะคะ บรรยากาศในแปลงที่ดินคลอง 11 หนองเสือ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกถึงที่ดินนะคะ ประมาณ 7 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็วิ่งจากถนนเลียบคลองถึงแปลงที่ดินประมาณ 400 เมตรนะคะ ด้านท้ายแปลงนะคะ จะมีลำรางนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปชมลำราง ท้ายแปลงที่ดินนะคะ อย่างนี้นะคะ เราเคลียร์ลิงแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ที่ดินไม่ต้องถมเลยนะคะ หน้าแปลงที่ดินก็จะติดถนนหินคลุกนะคะ หน้ากว้างของถนนนะคะ ประมาณ 10 เมตรนะคะ ด้านท้ายแปลงก็จะมีลำรางนะคะลำรางกว้างมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราขายเงินสดนะคะ ราคา 1,400,000 บาทนะคะ ที่ดินสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องถมนะคะ นี่นะคะ เราปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักเมย์มาเลยนะคะ 0924982979 ค่ะ หรือติดตามนะคะ เพจโมเมขายที่ดินค่ะสำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ